ไปนอร์เวย์
ไปนอร์เวย์โอ้นี่บอกสุดไปนอร์เวย์
ใช่เขาก็
สุดไปนอร์เวย์ลูก
บอเขาเอิ้นว่า airport look
Airport look
look ไปเครื่องบินไงเขาก็ไปแบบโกโก้อุ้ยมือนี่แต่งเต็ม
ลุกไปเครื่องบิน แต่จริง ๆแล้วจะไปไหนก่อน
เราจะไปหาหมอค่ะพาดีใจไปหาหมอแต่ว่าเขาตกบอกว่าป้าไปตัดแว่นดีกว่า เพราะว่า
เบิ้งสุดพาแม่ไปหาหมอ โอ้ย กูละนึกว่าแต่สิบิน
เออเนาะ เท่ว่ะเพราะว่าเขาแต่งตัวดีเลยเหมือน
โอ้ยลอยเด้ เธอ เธอสิไปบินไสก่อน
ไปนอร์เวย์
ไปนอร์เวย์โอ้นี่บอกสุดไปนอร์เวย์
ใช่เขาก็
สุดไปนอร์เวย์ลูก
บอเขาเอิ้นว่า airport look
Airport look
look ไปเครื่องบินไงเขาก็ไปแบบโกโก้อุ้ยมือนี่แต่งเต็ม
ลุกไปเครื่องบิน แต่จริง ๆแล้วจะไปไหนก่อน
เราจะไปหาหมอค่ะพาดีใจไปหาหมอแต่ว่าเขาตกบอกว่าป้าไปตัดแว่นดีกว่า เพราะว่า
เบิ้งสุดพาแม่ไปหาหมอ โอ้ย กูละนึกว่าแต่สิบิน
เออเนาะ เท่ว่ะเพราะว่าเขาแต่งตัวดีเลยเหมือน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ช่วงศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ ว้าวว้าวลูกสาวของเรานะคะ ขอบคุณแม่เล็กมากเลยนะคะ เอาคลิปที่น่ารักมาฝากนะคะ ลูกสาวนะคะ ชุดพร้อมบินวันนั้นนะคะ เออคิดถึงคุณยายเด้อคิดถึงยายจอยนะคะ คิดถึงแม่เล็กคิดถึง คนสาวลูกสาวคนเก่งฟิชชี่ปีหนึ่งนะคะมมส สาวน้อยของเรา แต่งอะไรก็น่ารักหมดและพร้อมบินว่าซ่าน ยายไปหาหมอ อืม น่ารักมากๆ สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน ธิดามมส แต่งยังไงก็น่ารักลุคนี้ก็น่ารักมากเลย คิดถึงยายจ่อยเด้อนะ ชื่นใจลูกค่อย ลูกค่อยทำไมสวยจังเลย ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะแม่เล็ก คิดถึงหลายหลายเมื่อไหร่จะมาทางเหนืออีกได้เจอกันนะจ๊ะ เอ้ยไปเมืองน่านนะคะ ไปงานกาชาดไปตามหาลูกสาวนะคะ ตอนลูกสาวมางานกาชาดอุ้ยนะคะแม่แม่จันหอมนะคะ หานะคะ ขี่รถตั้ง จี พี เอส ไปขึ้นเขานะคะ ลัดเขาลัดดอยไปนะคะ ไปแล้วก็กลับเนาะเป็นวันที่ขายของวันเสาร์ไปงานวันศุกร์อุ้ยดีใจได้เจอได้กอดลูกสาวฉันนะคะ แหนหลานสาวหลานสาวนะคะเพราะแม่เล็กเท่าลูกชายคนโตแอดย่านะจ๊ะ นางน่ารักนะคะ อืมช่างพูดช่างเจรจา ชุด พร้อมมากค่ะ ใช่ค่ะ อืม คิดถึงลูกสาวนะคะ พายายไปหาหมอยายยิ้มนะคะ ภูมิใจในตัวหลานสาวคนนี้ น่ารัก อืม นักร้องนักเรียนนะคะ เก่งมากเลย ขอให้หนูประสบผลสำเร็จนะคะ คุณครูนะคะ เรียกก่อนนะคะ แอดย่าขอเรียกก่อนเด้อ คุณครูแอมนะคะ เรียกคุณครูไว้ก่อนนะคะ เอกหมอลำ สาวน้อยคนสวยคนเก่ง กตัญญูรู้คุณ ขยันขันแข็งอดทนทุกอย่าง สวยเก่งไม่ได้อ้วนนะคะ อย่าลดอีกนะหนู อย่าอดข้าวนะแม่เล็ก บอกลูกสาวด้วย นางน่ารักมาฟังกันเด้อจ้านางไปไหน
สิไปบินไสก่อน
ไปนอร์เวย์
ไปนอร์เวย์โอ้นี่บอกสุดไปนอร์เวย์
ใช่
สุดไปนอร์เวย์ลูก
เขาเอิ้นว่า airport look
Airport look
look ไปเครื่องบินไง
look ไปเครื่องบิน
โกโก้
แต่จริง ๆ แล้วจะไปไหนก่อน
เราจะไปหาหมอค่ะพาใจไปหาหมอแต่ว่าเขาบอกว่าป้าไปตัดแว่นดีกว่า
อ๋อพายายไปตัดแว่นเลยเจ้าหนู
สุดพาแม่ไปหาหมอโอ้ยกูละนึกว่าแต่สิบิน
ดูไป
เดี๋ยวอะเพราะว่าเขาแต่งตัวดีเลยมึง
โอ้ยลอยเด้เธอเธอสิไปบินไสก่อน
ไปนอร์เวย์
ไปนอร์เวย์โอ้นี่บอกสุดไปนอร์เวย์
ใช่
สุดไปนอร์เวย์ลูก
เขาเอิ้นว่า airport look
Airport look
look ไปเครื่องบินไง
look ไปเครื่องบิน
โกโก้
แต่จริง ๆ แล้วจะไปไหนก่อน
เราจะไปหาหมอค่ะพาใจไปหาหมอแต่ว่าเขาบอกว่าป้าไปตัดแว่นดีกว่า
เบิ้งสุดพาแม่ไปหาหมอ โอ้ยกูละนึกว่าแต่สิบิน
เออเนาะเดี๋ยวอะเพราะว่าเขาแต่งตัวดีเลยมึง
โอ้ยลอยเด้
เจอกับน้องแอมที่วัดเขานางบวช จังหวัดนครนายกนะคะสี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจอกับน้องแอมที่วัดเขานาง
สุดพาแม่ไปหาหมอ โอ้ยกูละนึกว่าแต่สิบิน
เออเนาะ เดี๋ยวอะเพราะว่าเขาแต่งตัวดีเลยมึง
โอ้ยลอยเด้เธอเธอสิไปบินไสก่อน
ไปนอร์เวย์
ไปนอร์เวย์
น่ารักมากมายเลยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ ดูไปยิ้มไปนางแต่งลุคไหนนางก็สวยจ้า น่ารักนะคะธิดาน้อยมมสของเราค่ะแม่แม่อู้คุณยายนะคะ อืม พายายไปตัดแว่นด้วย น่ารักเห็นแล้วชื่นใจนะคะ แม่แม่ดูไปยิ้มไปบรรยากาศ ความรักความอบอุ่นของหลานสาวลูกสาว อืม สวยมาก แม่เล็กก็ช่างว่านะคะ พร้อมบินใช่ไหมเอ่ย <laughs> น่ารักจริงๆค่ะ ดูไปยิ้มไป ชื่นใจ ดูสายตานะคะ คุณยายสิคะ ดูลูกสาวค่อยสิ สวยเลิศอยู่แล้ว
เฝ้าร้านนะคะ ธุรกิจอันเล็กๆน้อยๆของเฮา เช่าห่วงยางจ้าครัวอิ่มเอมเปิดให้บริการนะคะ แก่งคำสูงยินดีต้อนรับจ้า
เสียดายไม่ได้ไปเที่ยว
สวัสดีค่ะ แม่เล็กก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้ะอยู่นี่เลย เฝ้าร้านนะคะ ธุรกิจอันเล็กๆน้อยๆของเฮา เช่าห่วงยางจ้าครัวอิ่มเอม
ฝากผลงานออนไลน์นะคะต่างๆผ่านทางช่องทาง ยูทูบ นะคะมียอดชมยอดวิวเนี่ยกว่า สิบห้า ล้านวิวค่ะคุณขา
ครับผม
เพลงชื่อดังนะคะคำสัญญาที่คานุรา
ได้มาขนาดนี้แล้ว
เอาละค่ะไม่รอช้าแต่ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าอยากจะพบกับสาวสวยของเราแล้วนักร้องเสียงดีน้องแอมชลธิชาขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ว้าวเสียงดังขนาดนี้นะห้ามนะคะและหน้าเวทีเป็นของทุกท่านค่ะไม่รอช้าเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับศิลปินแอมชลธิชาค่ะ